ครับกับแตงโมกับน้องไอ้นะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมก็มา ครับหอปูชีพขาวหอปูตาครับมาล่อนะครับ FC ครับจากอำเภอเพ็ญบ้านถาดนะครับเนาะบ้านถาดอำเภอเพ็ญครับเพิ่นแต่ก่อนๆนะครับเพิ่นฝันนะครับเพิ่นฝันเห็นปูครับก็คือองค์ปูชีพขาวนี่แหละครับไปเข้าฝันครับบอกอยากให้ FC ครับเจ้นี่แหละครับเมียช่างปั่นไฟครับเฮ็ดเสือว่าซั่นว่าเฮ็ดเสือปูตาครับปูตาสายา997ครับมื้อนี้ครับเพิ่นก็ไปเร่ง ให้มันทันวันที่16ครับมื้อนี้เป็นมื้อวันที่14 ครับเพิ่นก็สิได้นำเสือนะครับเนาะครับนำเสือมาให้ปู่ครับจับปู่บายให้เพราะว่าให้เป็นมงคล
ค่ะ ค่ะ
ครับเพราะว่ามื้อนั้น ช่างปั่นไฟเพิ่นเว้าพร้อมว่าหลังจากช่างปั่นไฟเพิ่นรับปากปู่แล้วครับปู่ก็เลยให้โชคเพิ่น19 บาทแม่นบ่หรือว่า19นี่แม่นบ่ครับประมาณนี้เนาะครับที่แอดยิมจำได้ครับพอดี เจช่างปั่นไฟกับทีมงานเพิ่นก็มาฮอดหอปู่แล้วเนาะครับเนาะแอดยิมก็ขออนุญาตทำคลิปให้พ่อแม่พี่น้อง FC ครับสายบุญครับทั่วโลกทั่วประเทศได้เบิ่งได้ชมถ้าเฮาได้โชคได้หมานกับ ช่างปั่นไฟเนาะครับพร้อมกับทีมงานทางบ้านเพิ่นครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีสวัสดีทุกคนทุกคนนะครับเด้อครับมาจากคนเมืองครับมื้อนี้
มาสี่คน
สี่ค่ะ
สี่คนตินับผู้น้อยๆพร้อมเนี่ย
ครับ
แม่น
ครับ <laughs> มาสี่คนเนาะครับเนาะครับแล้วเราตีครับเสือ
เดี๋ยวเราจะเร่งเอามื้อนี้เพิ่นหยุดก็เร่งเพิ่น
โอ้ เล็งเอาเลย
แม่นจ้ะ
ครับเล็งเอาบาดนี้ก่อนสิมานี่ได้ยินข่าวว่าไอ้เกช่างปั่นไฟเพิ่นฝันติครับ
แม่นจ้ะ
ครับฝันว่าจังไดครับ
ฝันว่าได้อันขี่เรือไปแม่น้ำน่ะจ้ะแม่น้ำใหญ่
โอ้
เราเรือน่ะเขียนไอ้เลข19ไว้ข้างเรือเราเขียน79นะไว้เทิงเรือไอ้มันสิมีเสาคือจั่งเสาธงขึ้นไปน่ะจ้ะเขียนไว้เทิงๆ79
ครับผม โอ้ฝันเห็นเลข19 ครับอยู่ข้างล่าง
แม่นจ้ะข้างเรือแม่น
แล้วกาบัดนี้เดี๋ยวขึ้นไปเทิงๆอยู่เทิงเสาธงเป็นเลขตัวใดก็เจ๊
แม่น 79
79เด้อครับเด้อก่อนเมื่อคืนนี่แม่นว่าก่อนสินำเสือมาถวายให้ปู่ จับปู่บายให้เนาะครับเสือนี่แล้วเบิดแล้วบ่ครับ
แล้วล่ะจ้ะ
ครับเฮ็ดทั้งเบิดนี่จักเฮ็ดทั้งเบิดนี่จักตัวครับ
39จ้ะ
39ตัว ครับผมเฮ็ดเอาให้เพื่อเสือให้เพิ่นเบิ่งนะครับให้ FC เบิ่งแหน่ครับโอ้ด้านหน้าเด้อครับเด้อครับด้านหน้าครับผม ครับผมอันนี้เป็นด้านหลังครับบารมีปู่ตา997มีรูปองค์ปู่พญานาคความอย่างสวยงามด้วยครับเด้อ997ครับขอเบิ่งด้านหน้าเครื่องนึงนะเจ๊ ครับโอ้ครับปูกับยางรอนะครับเนาะเป็นรูปแม่ครู่เพิ่นใส่สุดเมื่อแรกเลยเด้นี่ครับที่เพิ่นใส่สุดนี่นะครับตัดมาใหม่ๆครับอย่างสวยงามก็ไม่ได้ ใส่เสื้อครับแบบทั้งทีมงานเอาละครับโอเคครับทั้งใส่สร้างปั่นไฟนะครับทั้งบรรทัดครับเพิ่นขออนุญาตรูปของปูหรือว่าของแม่ครู่ครับไปลงเป็นโลโก้เสีย
ค่ะ
ครับเพื่อให้ FC ผู้ใดได้บ่ได้ก็บ่ต้องเสียใจนะครับเพราะว่าก็มีจำนวนจำกัดเพราะว่าเก้เพิ่นครับก็เฮ็ดบ่ทัน ครับผมผู้ใดอยากได้ก็ครับไปเอาไปนั่นเองก็ได้ครับไม่ยากหรอกครับอันนี้เฮ็ดเป็นตามเอาเลือกเอาใช่ตามที่เพิ่นฝันเนาะครับเนาะครับเฮ็ดมา39ตัวแต่ว่าสายาเสือปูตา997เนาะครับแต่ว่าเมื่อคืนนี่เก้เพิ่นฝันดีครับก่อนสิเอาเสือนำมาให้ปูครับเพิ่นฝันว่าเห็นเรือครับเรือลำใหญ่ๆครับแต่ว่าอยู่ใต้ท้องเรือบ่เก้ครับแม่นบ่
ค่ะ
เขียนอยู่ข้างจ้ะค่ะ
อยู่ข้างเรือเนาะครับเนาะครับน้ำเบอร์ข้างเรือเป็นเลข19ครับแต่ว่าเลี้ยวขึ้นไปเทิงๆว่าซั่นว่าอาจจะเป็นเลขบนก็ได้เด้
ค่ะ
ครับเทิงยอดธงนะครับเป็นเลข7997นี่นะครับเนาะครับกลับมาตรงกับน้ำเบอร์เสียพอดีครับผมก็อย่าลืม ในความฝันว่าปู่ให้ทิป ไอ้ช่วงไอ้มาคารวะปู่สุนันแม่นบ่ครับว่า19แม่นบ่ครับ19เด้อครับเด้อกลับมาตรงกับเลขความฝันของเกเพิ่นพอดีครับเป็นไงครับทั้งอำเภอเพ็ญฝนตกบ่
จ้ะ ตกอยู่จ้ะ
ครับตกอยู่ครับโอ้อยู่ดอนฮวานแอดยิ้มฮวนแต่นาย พูดน่ะน้องผู้สวยๆก็มานำเด้ครับคุณบัตรลานเที่ยว วันที่15มื้ออื่นมาบ่ล่ะ
มาจ้ะ
โอ้มาเนาะครับเพราะว่าสิได้นำไปนั่นเนาะครับเนาะมาร่วมบุญผ้าป่านำกันครับมาเอาโชคนำกันมาเด้
มาเพิ่งเจ แต่เศร้าเนาะแต่เศร้า
ผู้เสียไล่หันหลังอยู่นั่นก็มาครับบ่มาบ่ได้เด้ <laughs> ครับมาฟ้อนนำกันครับเพราะว่ามื้ออื่นแม่ครู่เฮาก็สิพาลูกศิษย์ลูกหาครับไปฟ้อนล่ำถวายองค์ปู่พญานาคองค์ปู่เวสสุวรรณคือเก่าครับผมก็มาเอาโชคเอามานำกันครับแม่ครู่เพิ่นเห็นลูกศิษย์ลูกหามาเพิ่นก็ดีใจเห็น FC มาครับหลายๆเพิ่นก็ดีใจเนาะครับเนาะครับคนน้อยก็มามื้อนี้แต่ว่าอ้ายสร้างปั่นไฟเพิ่นบ่มาเด้เนาะครับเนาะมื้อนี้
จ้ะ
ครับเพิ่นฝากความหยังมาหาไอ้ยิ้มบ่
บ่ยังพันได้บอกกัน
บ่ครับ เด้ครับโอ้ครับผม
ไปแต่เมื่อวานนี้
ครับทางวันนะครับเนาะครับวันที่19ได้ไปนำหมู่บ่ล่ะ
19
ครับ
ไป
ไปโอ้
ไปจ้า
ประมาณนั้น
ครับวันที่
ไปเบิด
คือว่าวันที่18เพิ่นจะเริ่มจัดงานวันที่18แต่ว่าบุญของทางแม่ครู่นี่ก็จะเป็นวันที่19แล้ววันที่18เพิ่นก็สิเป็นยังล่ำครับไปล่ำถวายนั่นเป็นบุญของทางวัดแต่ว่าวันที่19สิเป็นทีมงานของเฮาก็ไปครับผม ครับก็ฟังแล้วครับก็ขอให้สุขๆมันๆเด้อครับเด้อครับมื้อนี้ครับหลังจากเพิ่นเอาเสื้อขึ้นไปถวายปู่แล้ว ครับปู่สิให้โชคให้มานให้ได้ครับ แล้วก็รอติดตามอีกเนาะครับเนาะครับก็สิขอทำอนุญาตทำคลิปเกียเพิ่นอีกเทื่อนึงครับผมหลังจากเพิ่นเอาเสื้อมาคารวะ ปู่ตาแม่ครู่เฮาแล้วครับให้ปู่จับให้ปู่บายให้แล้วนะครับเนาะครับอันนี้ก็มีจำนวนจำกัดเด้อครับเด้อเพิ่นเฮ็ดมามีจำนวนจำกัดบางเทื่อเพิ่นอาจจะให้ทีมงานแม่นบ่ครับทีมงานแล้วก็ทีมงานทางอำเภอเพี้ยนเพิ่นครับเป็นเสือทีมนะครับเนาะเพิ่นเฮ็ดขึ้นเองครับคันเฮ็ดแก่คน ทั่วไปมันคือสิบ่ไหวครับเพราะว่าคนหลายเนาะครับเนาะแล้วก็ราคาเสือมันก็แพง
ค่ะ ค่ะ
ครับผมก็จำเป็นจำนวนเงินหลายบาทเติบอยู่ครับอันนี้เพิ่นก็เฮ็ดมาด้วยความประสงค์ของปู่ครับสุดก่อนๆก็เป็นเก้ก๋วยเตี๋ยวเลียถ้วยที่เฮ็ดมาครับเฮ็ดเบอร์เสียเบอร์ตัวไหน97บ่
997
997ออก97 ตรงๆเลยครับงวดนั้นก็ได้ครับงวดนี้ครับก็มาลุ้นทั้ง
งอเต่าหนึ่งบ่ได้เด้
ของ FC ทั้งจังหวัดอุดร จังหวัดอุดรทั้งอำเภอเพ็ญ
ค่ะ
อำเภอเพ็ญบ้านธาตุเนาะครับเนาะทั้งบังไฟใหญ่พุ่นละครับเพิ่นได้นำเสือมา39ตัวแล้วก็เป็นบารมีปูตาครับ997เนาะครับเนาะแล้วก็รูปปูอย่างสวยงามครับผมก็ขอให้ทีมงานทั้งอำเภอเพ็ญด้วยครับเด้อครับทั้งบ้านธาตุครับสุขๆมันๆครับเฮ็ดจังไดก็ให้สุขๆมันๆลำๆรวยๆครับความเจ็บใจได้ความไข่ยาให้มีผู้ว่าได้มาน้ำโมก็บ่ต้องเสียใจเด้อครับเด้อครับว่าเพราะว่ามาหลายมันก็คือว่าแล้วเนาะครับเฮาก็ไปถามบอกก็ได้เบิ่งทั้งช่องก็ได้ดอกครับโชคมันกันเดียวกันคือเก่าครับผมเพิ่นบ่ปิดบ่บังดอกแอดยิมก็บ่ปิดบ่บังครับปูมากระซิบตัวใดหรือว่ามาเข้าฝันตัวใดครับแอดยิมก็นำเสนอตลอดครับใจเจ้ครับไอ้
ค่ะ
งวดนี้มักตัวใดครับที่ไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาล
มักอัน19กับ79นะจ๊ะ
มัก19กับ79เด้อครับเด้อครับความฝันของเพิ่นเคยถือยกหมู่บ้านเราได้แตงโมครับครับผมเพราะว่า
ค่ะ
เจ้กับไอ้สามีเพิ่นนี่ฝันแม่นอยู่เด้ครับเพราะว่าช่วงนั้นถือหลายๆงวดเนาะครับงวดนี้ครับก็มาเริ่มสตาร์ทใหม่ครับผมครับแต่ว่างวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ถืออยู่เด้ครับแต่ผู้หันหลังใส่ผมงามน่ะแล้วก็ครับเพิ่นพากันถืออยู่บ่ถือแต่แอดยิมนี่แหละครับเพิ่นแสนแตกอยู่ครับก็ดีใจนำเพราะว่าดวงไผดวงมันโชคไผโชคมันครับผมอันผู้อันเมื่อกี้นี่ผู้หุ่นบางๆนี่ถือว่าน้อง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถูกจ้ะ
ถือโอ้ยบ่มีใจยิ้มตัวบ่ถือนี่โอ
ถูกซื้อเลขห้องไปเที่ยว
้ โอ้ครับนั่นแหละครับเพิ่นมาร่วมบุญกับปู่นะครับเนาะเฮ็ดจังไดมันก็ได้ปู่กับปัดเป่าให้คือเก่าให้ได้โชคได้หมานคือเก่าดีใจบ่
ดีใจจ้ะ
โอ้ไอ้ยิ้มบ่ถือเจ้าของถือดีใจเนาะ บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังครับมื้ออื่นฟ้อนนำกันคือเก่าครับขอขอบคุณขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
จ้าขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครั บ เพียงเพียงเพียง
มาตั้งเรือน
เฮงเฮงเฮง
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับหลังจากครับถามความฝันของแฟนช่างปั่นไฟแล้ว
ค่ะ
ครับผมแล้วก็ ถามเบิ่งเสือเพิ่นได้มาจากตัวแล้วเอาเสือให้เบิ่งนะครับเสือที่ปู่สั่งให้เพิ่นเฮ็ดเนาะครับเนาะครับเพื่อว่าเอาเลิกเอาใช้ครับอาจปู่สิประทานโชคให้ตัวนี้ก็ได้เด้9779นี่ครับ997นี่ครับอัน
ค่ะ
ไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลครับบ่แม่นว่าสิไปหยิบแต่97ได้99เก่าน้ำแน่ครับอันใดก็บ่แน่บ่นอนปู่แห่งเว้าดูเด้ครับผมเฮาก็พิจารณาเอาครับสำหรับเป็นหยังค่อยแอดยิมเขามาตั้งใส่ทะเบียนคันมาแดง
ค่ะ ค่ะ
ครับเพราะว่าเกิดปาฏิหาริย์สุดหนึ่งเด้ครับ เกียยุกิยิ้มงี้เนาะครับเนาะแลนเกือบบ่ทันบ่ทันว่าครับเพราะว่ารถมันห้องครับส่วนเดือกๆเนาะครับเนาะมันห้องครับอาจผู้สิให้ปาฏิหาริย์ก็ได้ครับให้ปาฏิหาริย์บอกว่าเตือนลูกเตือนหลานเนาะครับบอกว่างวดนี้ก็ไปหยิบไปหาไปแน่ว่าครับสลากกินแบ่งรัฐบาลครับทะเบียน2071ครับรถฟอร์ดคันนี้ครับห้องกวนเด้อครับเด้อกวนคันบักเบนครับรถคันเบนเนาะครับเนาะครับก็จะสร้างปาฏิหาริย์ครับคันนี้สร้างปาฏิหาริย์ก่อนครับเสียงแต่ห้องครับช่วงดึกๆดื่นๆแม่นบ่แตงโม ครับผมอาจจะเป็นของวันที่16นี่ก็ได้เพราะว่ารถคันนี้รถคันของปูนี่นะครับมาแดงของปูเคยให้โชคตลอดเด้ครับกระเสานี่แหละครับปูเอาฮะเนาะครับเนาะงวดนี้ครับปูก็บอกว่าเริ่มบ่ได้ครับกับว่าหลายดอกครับก็คือ2071แล้วก็ทะเบียนคันของแอดยิม
ค่ะ
4106แล้วก็บักเบนครับ
19
19นะครับเนาะครับผม FC ท่านใดครับได้เบิ่งคลิปนี้แล้วบ่ว่าจะเป็นความฝันของ แฟนช่างปั่นไฟนะครับเนาะครับ19กับ79ครับผมแล้วก็เบอร์เสียสายาปูตา997นะครับเนาะครับก็ให้สุขๆมันๆนำกันเบิดทุกผู้ทุกคนครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการครับขอให้บุญบารมีองค์ปู่ชีปะขาวความปู่ตานะครับดลบันดาลในสายบุญ
ค่ะ
ทุกท่านทุกคนแม่นสิบ่ได้มา ผู้มีแต่ร่วมบุญมานะแตงโมครับให้ได้โชคได้มันนำกันเบิดทุกผู้ทุกคนครับสำหรับคลิปนี้แอดยิมแอดไอแอดแตงโมกับขอสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
อุ้ยเอา